ครับพี่น้องชาว YouTube ครับ พี่พี่น้องทุกทุกคนครับ การทำงานฝนก็จะตกประมาณนี้ครับผม ตกติดต่อหลายมือนะครับเนี่ย นี่ก็เป็นลูกร่วงครับ ลูกร่วงนี่ได้ขายเองนะครับ นี่ครับสี่ศอกได้สี่ศอกครับมัน ตกปาล์มร่วงหลายครับ พายางเมืองหลายครับ หลายก็ได้หลายอยู่ครับ หน้าฝนก็ธรรมดาครับผม อาชีพเกษตรกร เป็นกำลังใจทุกผู้ทุกคนครับ ครับหลาย จะลายงามๆครับ ปาล์มกับบ่สูงดอกครับนี่ จากพื้นก็เท่าที่เห็นนะครับ แต่ว่า นี่ก็ลายใหญ่อยู่ นี่ครับ ลายใหญ่ลายงาม ลายบ่น้อยนะครับ สังเกตบ้างครับผมนะ บางจากต้น อ้วนๆดีครับ ลายใหญ่ๆครับ หน้าฝน บ่ฮ้อนแต่ว่าก็ ถ้าว่าเรา เซาเฮ็ดงานมันมันก็สิหนาวแน่ครับ แต่ว่าต่อแต่ว่าเฮ็ดงานนี่มันก็บ่หนาว อุ่นๆ ฝนหลายทั้งต้น หลายใหญ่ แปลงนี้ก็เจ็ดตันอยู่ครับ ถือว่ามีพอได้ตัดอยู่ครับ รถกำลังมาเหมือนครับ เข้ามาแล้ว